สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์มือสองนะคะ จะเสนอขายเลยนะคะ รถฟอร์ดนะคะ คันนี้ฟอร์ดสี่ประตู Limited นะคะ ปี สองพันสิบ อ่า สองพันยี่สิบ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ <laughs> พูดไวขออภัยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ตัว Limited สีดำยกสูงนะคะ ไมล์ติดรถมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนี่ค่ะ ไมล์แท้นะคะ มากับรถเนาะ อ่า ออปชั่นตัวรถนะคะ หน้าจรดท้ายนะคะ ภายในห้องเครื่องและห้องโดยสารและผู้อ่าห้องคนขับและล้อนะคะ คือสวยทุกช็อตทุกมุมนะคะ หาที่ตำหนิไม่มีนะคะ หาที่ไร้ตำหนิเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาตั้งเบาๆอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ท่านใดที่มองหารถใช้สี่ประตูยกสูงตัวใหม่ๆ ปีใหม่ๆนะคะ คือสภาพนี่เทียบป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้คุณภาพนะคะ ก็นำเสนอคันนี้นะคะนำเสนอนะคะคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger สี่ประตู Limited นะคะ อันนี้ทีมฝ่ายขายนะคะ ชื่อคุณเตนยง เอกสารเช่าซื้อรถไว้ให้ท้ายคลิปแล้วนะคะ